ครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับนัทฟอร์ดนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเจอเจ้า ฟอร์ด เรนเจอร์ XLT นะครับ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยแต่งครบแต่งเยอะสุดๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า ฟอร์ด XLT คันนี้เนี่ยได้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ ข้างหน้านี้นะครับได้เปลี่ยนกันชนหน้าใหม่นะครับ เป็นแบบชุดแต่ง F หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ มาพร้อมกับไฟตัว C นะครับ แล้วก็ฟอนต์ตรงนี้เนี่ยได้เปลี่ยนเป็น ฟอร์ด สีแดงตัดดำนะครับ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ด้านบน สามขีดตรงนี้นะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ข้างล่างนะครับ แล้วส่วนด้านล่างนี้นะครับ จะเป็นกันแข้งนะครับ เป็นสีเทาตรงนี้นะครับ มาดูด้านบนกันครับ ตัวนี้ได้ใส่สกู๊ปฟิตแบบเต็มบานนะครับ เป็นทรงแรดนะครับ แล้วก็เราได้ทำสีทูโทนมาให้นะครับ เป็นแดงตัดดำนะครับ ที่พิเศษของคันนี้ก็คือนะครับ ไฟหน้านะครับ ได้ไฟเปลี่ยนไฟหน้าเป็นไฟมัสแตงนะครับ เป็นไงครับ สุดเท่นะครับ กับไฟหน้ามัสแตงมาดูทางด้านเครื่องยนต์กันบ้างนะครับนี่นะครับ เครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ ฟอร์ดทุกรุ่นนะครับ มีจุดเด่นก็คือฝากระโปรงหน้านะครับ จะเป็นแบบโช้คนะครับ ช่วยผ่อนแรงในการใช้งานนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ ได้ทำการจัดวางให้สูงจากพื้นนะครับทำให้รถฟอร์ดของเรานะครับ สามารถลุยน้ำได้สูงถึง แปดสิบ เซนเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับแผ่นซับเสียงนะครับ เพื่อป้องเพื่อทำให้เสียงรถเครื่องยนต์เนี่ยเบาลงนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับจะเป็นเครื่อง สองจุดสอง ดีเซลเทอร์โบนะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็แรงต้นอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นะครับมาชมทางด้านข้างกันนะครับ แก้มตรงนี้นะครับ จะเป็นขนาด หก นิ้วนะครับ แบบมีหมุดนะครับ อันนี้เราไม่ได้เจาะตัวรถนะครับ เป็นหมุดหลอกนะครับ แล้วก็มาถัดมาดูตรงล้อแม็กกันบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะครับ เป็นลายดอกไม้ลายยอดนิยมนะครับ มาพร้อมกับยางออฟโรดนะครับ แล้วก็ข้างหน้านี้นะครับ จะเป็นดิสเบรกนะครับ มีระบบ เอ บี เอส ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นครอบแก้มสีดำด้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กระจกนะครับ จะเป็นสีดำเงาจากโรงงานนะครับ มีไฟเลี้ยวติดมาด้วยนะครับ แล้วก็ มาดูมาดูครับกับเจ้า บันได ตรงนี้นะครับ ได้เปลี่ยนใหม่นะครับ ไม่ใช่ของเดิมนะครับ เปลี่ยนเป็นของ Hummer นะครับ ดูเท่ขึ้นนะครับ ดูสวยงามนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ถัดมาด้านบนนะครับ ตรงนี้เป็น เบ้ามือจับนะครับ สีดำด้านนะครับ เราได้ใส่ทั้งเบ้ารองแล้วก็ครอบมือจับมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ข้างบนนี้จะเป็นคิ้วกันสาดของแท้จากโรงงานนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับราวหลังคาสีดำด้านนะครับ ตรงนี้เป็นลายสติกเกอร์นะครับ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าลูกค้าอยากได้ลายแบบไหน มาดูด้านหลังเลยครับ ด้านหลังนี้นะครับ ลูกค้าได้ใส่ roll bar Outlander มานะครับ รุ่นนี้ เป็นไงครับ ดูเท่นะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนครับ แล้วก็มา พร้อมกับกันชนท้ายนะครับของ Outlander นะครับ ได้ติดตั้งเจ้าครอบไฟท้ายมาด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มสติกเกอร์ Ranger ด้านหลังนะครับ แกะของเดิมออกนะครับ เปลี่ยนเป็นแบบใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับก็ได้ติดเจ้า เบ้ารองปลายดาบมาให้นะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็มีกระบะ liner แท้ของ ฟอร์ด มาให้นะครับ ส่วน กันชนของเดิมนะครับ เราให้คืนลูกค้านะครับ ไม่ได้เอาไม่ได้เอาไม่ได้เอาไปนะครับ คืนหมดนะครับ แล้วก็ ถัดมาด้านข้างครับ ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ รอบคัน เดี๋ยวเราชมด้านนอกไปแล้ว เราไปชมด้านในกันนะครับ ห้องโดยสารข้างหลังนะครับ กว้างขวางนะครับ ผมติดตั้งเจ้าพรมกระดุมเพิ่มมาให้นะครับ และอันนี้ก็เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นสีดำ ตัดด้ายดำนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเจ้าไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้จะมีกระเป๋าใส่ข้างหลังให้ด้วยนะครับ ทั้งเบาะคนขับและเบาะคนนั่งนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากันเลยนะครับ เหมือนเคยนะครับ รถฟอร์ดนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับ ควบคุมง่ายนะครับ แล้วก็ เบาในความเร็วต่ำนะครับ และจะหน่วงในความเร็วสูง ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ หน้าจอภายในจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็น หน้าจอเครื่องเสียงนะครับ เป็นแบบซิงค์ใหม่นะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay กับ Android Auto ได้นะครับ เป็นแบบทัชสกรีนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปุ่มควบคุมนะครับ ตัวนี้จะเป็น ปรับความแรงพัดลมนะครับ ตัวนี้จะเป็นปรับอุณหภูมิความเย็นของแอร์นะครับ ตัวนี้นะครับมีแอร์แบ็กทั้งหมดสองลูกข้างหน้านะครับ แล้วก็มีระบบ ควบคุมรถ ไม่ให้ลื่นไถลนะครับ มีที่ใส่แก้วน้ำให้สองแก้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นกระจกตัดแสงรบกวนนะครับ อันนี้นะครับลูกค้าได้ทำการติดตั้งเจ้าสติกเกอร์รูปม้ามัสแตงตรงนี้มาด้วยนะครับ แล้วก็ รุ่นนี้นะครับ เป็นระบบ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติด้วยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ชมรถไปแล้วรู้สึกอยากได้กันไหมครับ ถ้าใครอยากได้อยากแต่งแบบนี้นะครับ เข้ามาคุยกับผมได้นะครับ ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ ผมจะทิ้งลิ้งไลน์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ลูกค้าสามารถ คลิกเข้ามาคุยได้เลยนะครับ หรือโทรมาสอบถามก็ได้นะครับ ว่า ต้องทำยังไงบ้างนะครับ ถึงจะได้รถสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ใครที่เข้ามาดูแล้วรบกวน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ